สวัสดีค่ะ แฟนคลับพี่อุ๊ปวิริยะแล้วก็ครูชาไทยทุกท่านเนาะค่ะเนาะคลิปนี้เราก็มาพบกับน้าน้อยอีกแล้วพี่น้องน้าน้อยก็จะมาพูดถึงประเด็นพี่อุ๊ปวิริยะเพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยเรื่องว่าใครกันแน่เป็นคนเทงานในวันที่12ธันวา เนาะพี่น้องงานนี้พี่อุ๊ปวิริยะเพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมกับครูชาไทยแล้วก็ได้พูดคุยถึงประเด็นนี้เนาะจ้ะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่อุ๊บกับ หลายๆคนที่กำลังพาดพิงกันกำลังดราม่ากันอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเคลียร์ใจกันได้เร็วๆเนาะจ้ะ ก็มีคลิปบางส่วนให้พี่ให้น้องเฮาส้มมาส้มกันเลยจ้า
แฟชั่นกกอกผมเป็นคนพูดเองเรื่องแฟชั่นกกอก ไม่ได้เกี่ยวกับพี่อุ๊บเลย ที่ว่าจะ ไม่มีพี่อุ๊บไม่ได้พูดเลย
ไม่พูดเลย
ไม่ได้พูดเลย ก็ เป็นเพราะใครก็
มี
มี
คนคนหนึ่งพูด
แต่ไม่ใช่พี่อุ๊บ
ครับพี่อุ๊บจะอยากจัด
พี่อุ๊บอยาก จัดอยู่
แต่มีคนคนหนึ่งเท ขอปฏิเสธงานทุกอย่างของพี่อุ๊บทุกสิ่งทุกอย่าง
นั่นแหละครับ
คิดดูเอาเองนะฮะ
นั่นแหละครับ
มีเสียงคลิปด้วยมีเสียงอัดเทปด้วย
มี
มีคลิปเสียงด้วย
หลักฐานด้วย ยังไง
จริงๆเราอยากจะทำ
คือเราตั้งใจอยากจะทำแล้ว ผม